มีข่าวด่วนแจ้งเข้ามาจากกรมเฝ้าระวังโรคอุบัติใหม่แจ้งเตือนให้ประชาชน ให้เฝ้าระวังเชื้อไวรัสอีบนล่าง เชื้อนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผีสางนางไม้เจ้าพ่อเจ้าแม่และความฝันเป็นพาหะ ลักษณะของเชื้อมีทั้งตรงทั้งโต๊ดทั้งบนทั้งล่าง เชื้อดังกล่าวมีความรุนแรงมากระยะฟักตัว หนึ่งถึงสอง วันก่อนวันที่หนึ่งและวันที่สิบหก ผู้ติดเชื้อจะมีอาการตื่นเต้นกระวนกระวายอยู่ไม่นิ่ง ความคิดวกวนอยู่กับตัวเลขความฝันเงินทองจนไม่สามารถทำงานตามปกติได้ และหลังจากสี่โมงเย็นอาการจะทวีความรุนแรงขึ้น ผู้ป่วยจะมีอาการหงอยเหงาเศร้าซึมและหงุดหงิดง่ายแต่จะมีบางรายที่จะมีอาการที่เรียกว่าสลับขั้ว กล่าวคือจะมีอาการกระโดดโลดเต้นดีใจจนออกนอกหน้าเก็บอาการไม่อยู่ โรคนี้เป็นแล้วไม่หายจะทุเลาเบาบาง ลงภายในเจ็ดวัน